ไฟต้องแรง ไฟต้องแรง ไฟต้องแรงอ้อส่วนนะคะ ผสมแป้ง เท้ายายม่อมกับแป้งมันนะคะ ในส่วนผสมที่เราชอบนะคะ ในส่วนผสมที่เราชอบ เราชอบนิ่มเยอะแล้วก็ใส่แป้งยายม่อมเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เราจะทำสามจานค่ะ สามจาน
หลวงเอาแป้งมาเลยลูก ใส่พอสุกพอ
แป้งมันจะไม่กรอบเหมือนหอยทอดนะคะ มันจะนิ่มๆค่ะ เราเอาจานเอาเอายกไปนู้นใช่ไหม แป้งน้อยไปนั่น
ไม่ใช่ ได้หอยเยอะ
อยากได้หอยเยอะนะย่าชอบกินแป้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้อส่วนง่ายๆทำกินที่บ้านนะคะ
ต้องใส่พริกไทย เอาหอมมาโรยสิลูก
เราก็ได้แล้วสามจานนะคะ สามจาน
ใส่พริกไทย
โอเค โอ้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับ อ้อส่วนของเรานะคะ อ้อส่วน อ้อส่วนของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำกินกันง่ายๆ สบายๆ ราคาประหยัดอยู่ที่บ้านนะคะ รูปร่างไม่สวยแต่อร่อยนะคะ
เอาวางมามาจะชิม เอา
ลองชิมดูนะคะ น้ำจิ้มค่ะ อืม อร่อยรุ่นภัตตาคารนะคะ อร่อยแบบภัตตาคารเลยจ้า หอยตัวใหญ่ อืม โอเคนะคะ วันนี้ก็มาทำให้ดู อ้อส่วนง่ายๆ ทำกินอยู่ที่บ้าน ประหยัดด้วยนะคะ อร่อยด้วย สูตรนี้เอาไปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ เราอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อไป อยู่แบบง่ายๆ สไตล์คุณป้าสายเปรี้ยวค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ